ผมไปก่อนครับ ผมไป ครับผมไปแล้วก็รอเข้ามาจุ แพ็คใส่ถุงเขียวถุงขาว ใส่ ได้
สวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับสนใจคั่วกาแฟไหมครับ
คั่วกาแฟโดยคุณนี่คือยังไงเหรอคะ
เดี๋ยวอันนี้จะมีสี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับจะเป็นการคั่ว กาแฟโดยลูกค้าเองเลยจะมีสี่ระดับการคั่วคือตรงนี้ครับจะมีสารให้เลือกด้วยครับลูกค้าสนใจสารตัวไหนดีครับ
แล้วถ้าเราเลือกสารเป็นดอยช้างนี่800 บาทได้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับผมได้ทั้งแพ็คถุงด้วยครับลูกค้าครับลูกค้าสนใจเป็นการคั่วระดับไหนดีครับผม มีคั่วเข้มแล้วก็คั่วกลางเข้มแล้วก็คั่วกลางแล้วก็คั่วอ่อนครับผม
ระดับคั่วกลาง
ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็โอเคครับอันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับนี่เป็นผ้ากันเปื้อนสำหรับคั่วกาแฟนะครับคุณกิฟต์ครับ ครับผม
อันนี้ได้เลยหรือเปล่า
อันนี้
เลือกนะครับแล้วก็
ครับอันนี้เป็น
ขายของนิดนึง
แป๊บนึงนะครับ
สอง
อันนี้เป็นสารดอยช้างที่ลูกค้าเลือกนะครับสามารถเทใส่ไปในตรงนี้ได้เลย
เทไปเลยเหรอ
ใช่ครับผมเชิญเลยครับ เทไปเลยครับ เทให้หมดเลยครับ โอเคครับผมแล้วต่อไปผมขออนุญาตเชิญคุณกิฟต์ดูตรงนี้นิดนึงครับผม อันนี้ก็จะเป็นเวลาของอุณหภูมิกาแฟนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลมร้อนที่ถูกดูดไปในเครื่องนะครับและอันนี้คือปุ่ม start ในการเปิดแก๊สตรงนี้นะครับและนี่คือปุ่มปิด แล้วก็คือปุ่มนี้คือ operation นะครับคือการเปิดหม้อนะครับแล้วก็อันนี้คือการทำให้กาแฟเย็นนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมเชิญคุณกิฟต์ ผมขออนุญาตปรับลมร้อนให้คุณกิฟต์ที่เบอร์ 4นะครับแล้วเวลาเราจะใส่กาแฟเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่220 องศานะครับเดี๋ยวคุณกิฟต์ปิดตรงนี้ได้เลยครับ ปิดได้เลยครับ
ก็บอกว่าหลักๆเนี่ยเราจะปรับกัน2อย่างก็คืออุณหภูมิกับลมแรงแรงแรง
ครับ
ท่อปล่อยลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แรงไปเราสามารถปรับไฟได้เลยนะครับคุณกิฟต์ผมขออนุญาตให้คุณกิฟต์ปรับเป็นเบอร์
ระดับไฟ
3ได้เลย ได้เลยครับ โอเค ใช่ครับ
ถ้าเรา สั่งเป็นคั่วเข้มก็จะแดง
ใช่ครับ
คุณโอมดูจากอะไรที่ไฟแรงไป
อุณหภูมิของเมล็ดกาแฟ ที่ไฟแมลงไฟเราดูที่อุณหภูมิมันขึ้นไวเกินไปครับ อันนี้
คุณโอมมาถึงตรงนี้ เอ๊ะเรายังไม่ชักเนาะมันต้องให้มันสีมันได้ก่อนแล้วเราค่อยชักดูเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่อยว่ากัน หนึ่งสองสาม
ครับเนี่ยครับคือการเปลี่ยนแปลงของกาแฟนะครับผมอันนี้อยู่ในช่วงใกล้ที่จะ first crack แล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงแคกของกาแฟครับ
โอมอาจจะแบบ ใช้เล่นกับไอ้ตัวนั้นไหมดึงมา
อันนี้จะเป็นการที่ดึงกาแฟมาดูได้ครับคุณกิฟต์ครับสามารถดูได้นะครับ นี่ครับ
อ๋อมันก็เริ่มเปลี่ยนสีไปแล้ว
ใช่ครับใช่
ดมได้ไหมเอ่ย
ดมได้ครับแต่ว่าระวังร้อนนิดนึงนะครับคุณกิฟต์ โอเคครับ อันนี้คุณกิฟต์สามารถดึงมาดูได้นะครับ อันนี้ครับเริ่มได้ยินเสียงแคกนะครับ
อ๋อได้
แล้วเราก็จะให้คุณกิฟต์ปรับลมไปที่เบอร์ 6ก็ได้ครับ ใช่ครับ ปรับไปได้เลยเบอร์ 6แล้วเราก็มา drop แก๊สนิดนึงอยู่ที่ เบอร์ 2 ได้เลยครับ
คุณเริ่มได้ยินเสียง first crack แล้วนะ
อันนี้เป็น crack ที่ 2 ที่ 3 แล้วนะครับจะอยู่ในช่วง development นะครับ ของกาแฟ
ใช่มันจะได้ยินเสียงแกรกแกรก
ใช่ใช่ครับ นี่เริ่มได้ยินแล้ว พออุณหภูมิถึง 200 เสร็จแล้ว คุณกิฟสามารถปรับลมไปที่เบอร์ 7 ได้เลยครับ โอเคครับ แล้วปรับแก๊สอยู่ที่เบอร์ 1.5 ได้เลยครับ ใช่เลยเบอร์ 1.5 ตรงนี้ครับ ใช่ครับ
แล้วเวลาใส่ถุงนี่เราใส่ถุงอะไรเหรอคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นถุงที่คุณกิฟจะได้ไปคือตรงนี้เลยครับ เป็นถุงที่ คุณกิฟสามารถเลือกแล้วก็เขียนว่าฝากใครครับผม
ตอนที่กิฟต้องเปิด บอกโอ้ตอนนี้กาแฟเราได้แล้วอะไรเงี้ย ตอนที่กิฟต้องเปิด บอกโอ้ตอนนี้กาแฟเราได้แล้วอะไรเงี้ย
ได้
เดี๋ยวปีบอกเลย
ได้ครับ อันนี้จะเป็นถังที่ผมจะให้คุณกิฟไว้ใส่กาแฟนะครับผมจะไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้เราเสร็จแล้วคุณกิฟสามารถกด cooling ได้เลย แล้วสามารถปล่อยกาแฟลงมาได้เลยครับ ปล่อยได้เลยครับ โอเค เสร็จแล้วครับ
ประมาณนี้
อันนี้คือ เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้คือเรากำลังดูดความร้อนทำให้กาแฟมันอยู่ในอุณหภูมิปกติครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นฝีมือของคุณกิฟต์คั่วเองนะครับผม
นี่ คุณกิฟยกนิ้วโป้งอยู่แถวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะหันไปหาหน้ากิฟ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs> นี่จะเป็น ฝีมือของคุณกิฟต์โดยตรงเลยครับ ครับ เวลาคั่วออกมามันก็จะได้ประมาณ 800 กรัมนะครับคุณกิฟต์ครับ เพราะว่ามันจะหายไป 200 กรัมนะครับ ครับผมอันนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้คุณกิฟต์กดตัวนี้ได้เลย เป็นการหยุดการ cooling นะครับ ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเชิญคุณกิฟต์มาแพ็คสินค้าได้เลยครับ ครับคุณกิฟต์ครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ดูก่อนหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้คุณกิฟต์ทำเองได้เลย นี้ประมาณ ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เราจะติดกันแบบนี้นะครับคุณกิฟต์ครับ ครับผมเดี๋ยวก็ผมเชิญให้คุณกิฟต์ติดเองได้เลย
ผิดเลยนะคะ
ใช่ครับ ติดได้เลยครับ แล้วคุณกิฟต์สามารถเขียนโปรไฟล์ของโปรไฟล์การคั่วแล้วก็ เขียนอยากเอาไปฝากใครสามารถเขียนได้เลยนะครับ อันนี้คุณกิฟต์คั่วเป็นคั่วกลางนะครับ อันนี้คุณกิฟต์สามารถตักกาแฟใส่ในซองได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยว
เออให้ได้สองถุงได้ มีสองเลย โอเค รูปการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ให้ตัวเองดีกว่าเนาะ
ครับ
เออเอาให้มันเหมือนแบบเป็นของฝาก กาแฟฉันคั่วเองนะเธอเอออะไรอย่างเงี้ย เอาไว้เติมพลังเออเออ คุณกิฟต์อะไรเงี้ย roasted by คุณกิฟต์เขียนชื่อคุณก่อน ร้านโรงเรียน จะ คุณก็ใส่วันที่วันนี้ไป
วันนี้วันที่อะไร
ใช่ครับเนี่ย roasted by เนี่ย อันเนี้ยให้คุณเขียนชื่อคุณ
ใช้งานการเลย
วันที่ 18ขนาด500กรัม ไปเลย
ได้แล้วครับคุณกิฟต์ครับผมกาแฟที่คุณกิฟต์คั่วเองเลยครับผมอันนี้เป็นกาแฟที่คุณกิฟต์คั่วเองนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับคุณกิฟต์ครับที่มาใช้บริการนะครับทางโรงคั่วกาแฟไว้โอกาสหน้าเชิญคุณกิฟต์มาอีกนะครับแล้วก็พาเพื่อนมาเยอะๆนะครับคุณกิฟต์ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สองสามเริ่มครับ
พูดถึงคอนเซปต์ในการทำกิจกรรมคั่วกาแฟโดยคุณหน่อยค่ะ
สำหรับกิจกรรมในการคั่วกาแฟเองโดยคุณลูกค้านะครับทางโรงคั่วกาแฟพะเยาเนี่ยอยากจะให้ทางคุณลูกค้า ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมที่โรงคั่วกาแฟพะเยาเราได้มีประสบการณ์ตรงจากการทำกาแฟเองนะครับทำเองเนี่ยไม่ใช่แค่ชงนะครับแต่ว่าเราอยากจะย้อน process ให้ได้ประสบการณ์เหมือนมืออาชีพที่โรงคั่วกาแฟพะเยาจริงๆก็คือได้คั่วกาแฟเองคุณลูกค้าเนี่ยจะได้ใช้กาแฟสารกาแฟไทยนะครับที่เป็นสาร green bean ที่เก็บนะครับโดยโรงคั่วกาแฟพะเยาในปีนี้นะฮะปี66นะครับ ในปีนี้นะครับปี67นะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาสารกาแฟที่ทำการ process wash process แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาสารกาแฟที่ผ่านการทำการ process แล้วนะครับก็คือเป็น wash process นะครับสำหรับกาแฟของเราคัดแล้วเรียบร้อยพร้อมคั่วเลยนะฮะคุณลูกค้าก็แค่เตรียมนะครับเวลาเอาไว้ให้พวกเราสักประมาณ20นาทีนะฮะสิ่งที่ได้ก็คือประสบการณ์ที่จะเป็นเรื่องความรู้นะฮะว่า กาแฟคั่วเนี่ย คั่วได้กี่ระดับนะครับคั่วแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในกรรมวิธีนะฮะมันจะมีเสียงอะไรบ้างมันจะมีกลิ่นยังไงบ้างมันมีการเปลี่ยนแปลงของกายภาพนะครับยังไงบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยคุณสามารถเอากาแฟถุงนี้แหละเอาไปฝากให้กับคนที่คุณรักเอาไปฝากให้กับเพื่อนเอาไปฝากให้กับแขกนะครับเพื่อที่จะเป็นของขวัญจากโรงคั่วกาแฟพะเยามันจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณได้เข้าใจมากขึ้น มันจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณเข้าใจมากขึ้นถึงวิธีการทำและมันจะเป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้กับคุณลูกค้าและก็คนที่ได้รับของขวัญจากคุณด้วยครับที่เป็นสารกาแฟคั่วของโรงคั่วกาแฟพะเยาครับ
ทำไมต้องมาที่โรงคั่วกาแฟพะเยา
ทำไมต้องมาเที่ยวที่โรงคั่วกาแฟพะเยาเพราะว่าเราเป็นคาเฟ่นะครับที่ค่อนข้างครบเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารเบเกอรี่และก็เครื่องดื่มถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากที่จะทานกาแฟคั่วสดอร่อยอร่อยสักแก้วหนึ่งนะครับโรงคั่วกาแฟพะเยาก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่จุดหมายหรือว่า destination ของนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมที่เมืองพะเยานะครับไม่ว่าคุณจะไปดูกิจกรรมอะไรมาแล้วไปเที่ยวกวานมาแล้วก็อาจจะมาจบที่โรงคั่วกาแฟพะเยาสำหรับอาหารเที่ยงหรือตอนเช้าหรือตอนเย็นได้หมดเลยครับผมเรามีเบเกอรี่ให้เลือกหลากหลายมากมายนะครับแล้วแต่ season นะครับแล้วแต่ความฮิตที่อยู่ในเทรนด์เรามีของฝากมากมายไม่ว่าจะเป็นกาแฟคั่วสดของดอยช้างนะครับเรามีหลายเกรดด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่า แม้กระทั่งสาร peaberry ที่ว่าหายากนะครับมีแค่ 3-5% ของกาแฟหลอดทั้งหมดที่เรามีก็มีเหมือนกันนะครับเป็นกาแฟนำเข้าหรือแม้กระทั่งเป็นผง พร้อมดื่มชงพร้อมดื่มได้เลยก็มี ชาไทยชาเขียวก็ถูกผลิตที่โรงคั่วกาแฟพะเยาเองเช่นเดียวกัน ที่นี่ จะสามารถเป็น one stop shop ให้กับคนที่อยากจะทำธุรกิจกาแฟด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราจำหน่ายเมล็ดกาแฟคั่วและวัตถุดิบต่างๆเนี่ยหลากหลายชนิดมากเลยแล้วมีราคาขายส่งให้กับร้านค้าและก็ผู้ที่อยากที่จะซื้อไปในปริมาณเยอะๆไปใช้ในออฟฟิศหรือแม้กระทั่งไปใช้เองที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่กิจกรรมของการคั่วกาแฟเองและเอาคั่วฝากเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากที่จะให้ทุกท่านได้มา สร้างสรรค์ประสบการณ์นะครับนอกจากจะมา กินข้าวหรือทานอาหารแล้วนะฮะก็ยังได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปฝากเพื่อนๆได้อีกด้วยครับ
ต้องฝากโรงคั่วไหมคะเนี่ย
ใช่
ฝากโรงคั่วกาแฟพะเยาให้กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ก็อยากที่จะฝากโรงคั่วกาแฟพะเยาให้กับคุณลูกค้าและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่เข้ามาที่จังหวัดพะเยานะฮะถึงแม้ว่าจะผ่านไปเชียงรายหรือว่ากำลังจะกลับกรุงเทพจากเชียงรายเชียงใหม่นะครับก็แวะโรงคั่วกาแฟพะเยาเราเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะครับเรามีอาหารตั้งแต่เช้าเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งจานเดียวหรือแม้กระทั่งอาหารที่เป็นแกงเป็นซุปนะครับแล้วก็เป็นอาหาร แนวครอบครัวแล้วก็มีเค้กมีเบเกอรี่รองรับให้กับคุณลูกค้าด้วยคุณลูกค้าที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับเราก็จะมีโซนที่เป็น สวนนะฮะอยู่ข้างล่างให้คุณสามารถได้ใช้บรรยากาศ ธรรมดาบรรยากาศธรรมชาตินะครับในการนั่ง enjoy กับสุนัขแล้วก็ครอบครัวของคุณได้ด้วยนะครับ เราเป็นโรงคั่วกาแฟด้วยครับและข้างหลังของเราเนี่ยก็จะมีโรงงานคุณสามารถเข้ามาเดินดูบรรยากาศของการทำงานแล้วก็โกดังของการเก็บกาแฟของเราได้ครับผมท้ายที่สุดแล้ว อย่าลืมแวะโรงคั่วกาแฟพะเยาถ้าคุณเดินทางมาที่จังหวัดพะเยานะครับแล้วเจอกันที่โรงคั่วครับสวัสดีครับ